สวัสดีค่ะพวกเราคะคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งโค้ชจะสระผมแล้วก็จะรีวิวแชมพูม่วงหรือ Purple Shampoo สำหรับใครที่กำลังอยากจะได้ผมสีเทาสีสวยโค้ชเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจค่ะโค้ชจะรีวิว แชมพูตัวนี้นะเป็นของ L'Oreal นะชื่อ Silver Shampoo ก็ ขวดประมาณนี้นะคะกี่ มิลลิลิตร ประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะราคาก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าผม before ของโค้ชประมาณนี้นะคะสีประมาณเหลืองๆแบบนี้นะพอใช้ตัวนี้ Purple Shampoo ที่เป็น Silver นะยี่ห้อของเขาแล้วจะเป็นยังไง อย่าลืมเวลาจะใช้ ถุงมือจำเป็นจ้ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ยี่สิบ นาที แล้วเราก็ล้างออกปกติเลย โดยที่ไม่ต้องใช้แชมพูอะไรสระแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอล้างเสร็จเป่าให้แห้งแล้วสีผมเป็นยังไงค่ะ ก็สระเสร็จแล้วค่ะพวกเรา เดี๋ยวจะให้ดูสีที่ สระแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ dry นะ ประมาณแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวโค้ชจะ dry แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าสีมันเป็นสีอะไรกัน เสร็จแล้วค่ะพวกเรา ตอนนี้โค้ช dry ผมแห้งเรียบร้อย เดี๋ยวจะมา ส่องให้พวกเราส่องกันว่าสีมันเป็นยังไงบ้างนะคะ สีด้านหน้านะพวกเรา ถ้าพวกเราดูเนี่ยนะ ก็โค้ชว่ามันก็จะดู นัวขึ้นกว่า ก่อนสระนิดนึงนะคะ สีที่มันออกจะม่วงสมัยก่อนที่โค้ชเคยทำรีวิวตัวแรกตัวแรกเนี่ยนะคะ ก็ดูเหมือนจะนัวลง สีจะออกค่อนข้างจะ silver มากขึ้นนะคะ ข้างหน้าก็ดูเหมือนความเหลืองก็จะลดลง มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ข้างๆก็จะเป็นสีประมาณนี้ นะ ก็ออกมาค่อนข้างชอบนะพวกเราสวยทีเดียวนะ ก็เรียบร้อยสำหรับการรีวิวแชมพูม่วงนะคะ ยี่ห้อแบรนด์ของ L'Oreal ตัวนี้ชื่อ Silver นะ เผื่อใครที่อยากจะไปลองใช้ก็มีขายตามออนไลน์ทั่วไป คนไม่ได้รับสั่งนะคะพวกเราก็ เอามารีวิวให้ดูเฉยๆว่าภาพรวมแล้วนะ ของตัวนี้ที่ใช้ออกมาโค้ชว่าก็ใช้ได้ทีเดียวค่อนข้างชอบนะ texture ก็โอเคมันก็จะเป็นแชมพูม่วงนั่นแหละนะ แต่เวลาสระออกมาแล้วเนี่ยมันจะ มันจะไม่ค่อยติดสีม่วงชัดเจน มันจะค่อนข้างติดสี silver ซะซะส่วนใหญ่นะคะ โอเคนะ ก็หวังใจว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะมีผมสีอมเทานะคะ ก็ขอให้ได้สีผมสวยกันสมใจเนาะนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีงามอย่าลืมแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ละเอียดด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกับการรีวิวสินค้าแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปละค่ะ See you later.